น้องโดอ่ะโอ้โหโอ้
ปลาดูแต่มีคนนวดให้อ่ะ
ภูมิอ่ะ
สบาย สบายกว่าแม่ทำไม
อืม อืม เห็นไหมครับปลานะครับเพื่อน
แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ
น้องๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ
ไว้ไว้โอ้ตอนนี้พักพี่
ดูให้อาหารปลานะโอ้
ไม่ให้กิน
เออ
แล้วค่อยๆลองปล่อยมันทีละนิดก่อน
เอาวันนี้จะมาให้อาหารปลานะครับ ของพี่ภูมิพี่โดน้องโอนะครับ วันนี้
อุ้ยภูมิให้กินใหญ่จังเลย ให้กินเล็กๆสิลูก
โอ้โห
โยนให้โอนะ
โอ้ยดูสิ
ตัวปลาดุกมาน่ะ
ให้แบบนี้เล็กๆดิอ๋อเอ
สะใจ
ให้กินเล็กๆดิลูกให้กินเล็กๆ
โอ้ ใกล้ชิดปลาครับใกล้ชิดปลา
ไป เย้
โอ้ใกล้ๆไปอ่ะโอ้อ่ะจับจับเลยอุ้ยโอ้อุ้ยโอ้โหโดได้เลยโออ่ะ
อืม โอโยนเลยนะครับ
เร็ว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 อ้าวกัดมือไม่เจ็บ
โอให้ทีละนิด จริงบอกโอ้โหโยนแรงอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปสิ
พี่โด อ่ะผมทำโอ้โห
ไปนู่น
นาน
โอ้
ไปแล้วนี่เอาตรงนี้ดีกว่าครับปลาชอบอยู่ตรงนี้นี่
เร็วเร็วตานู่นตาพอ
ไก่ไก่พออ่ะทำเหมือนพี่โดอ่ะโอ้ทำเหมือนพี่โดมาแน่ข้างในมันไม่ตอดหมดแล้วโบเบแล้ว
อ้าวทำไมหมดเร็วจังเลย
เอาก็แม่บอกว่าให้เหมือนน้องโอน้องโดใช้แค่อันเดียวเองเห็นไหม
ไม่ให้กินอย่าพึ่ง
โบเบโบเบแล้ว
จับได้
เออ
ปลาโดนไอ้นี่ป้าป้ากินไหมกินไหมไม่มีนมด้วย
โบเบ
ให้มาเลยครับน้องโดให้มาเลยครับเดี๋ยวมันวิ่งตามได้ไปให้มาเลยโยนให้มาเลย
อืมจับได้
พ่อพ่อเห็นชัดมากเลยน้องโดอ่ะโอ้โหโอ้
จับได้ครับ
ปลาดูแต่มีคนนวดให้อ่ะ
ภูมิอ่ะ
สบาย สบายกว่าแม่ทำไม
อืม อืม เห็นไหมครับปลานะครับเพื่อน
แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ
น้องๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ
ไว้ไว้โอ้ตอนนี้พักพี่
ดูให้อาหารปลานะโอ้
ไม่ให้กิน
เอ้ ย
ถ้าตอดมือร้องแงแงแล้วอุ้ย
เงี้ย
ร้องไงเอ้ย
แต่ปลายักษ์ยักษ์ทั้งนั้นเลย
เอ้ยโดนปลาตอดมือ
โอ้โห
ตอดมือเนี่ยเห็นไหมครับระวังนะครับเพราะปลามัน
เอ้ย ปลาตอดมือดูแงแงเลย
ปลามันมันมีไอ้
เนี่ย
ตรงข้างหลังมันน่ะ มันคมนะครับ อย่าไปจับนะครับ
เจ็บอ่ะจับอ่ะ
ต้องระมัดระวัง
อ่ะไม่ให้
เออนี่ร้องไห้เลย
นี่ก็ปลาดุกปลาดุกไหนวะปลาดุก
อ่าเยอะๆเลยนะครับอ่า
ไปดูกลัวปะ
โอเค อืมพี่ภูมิพี่โดนี้น้องโอนี่มาทำบุญนะครับมาให้อาหารปลา
คิดว่าอะไร
ปลาเยอะมากเลยนะครับ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับ
ไอ้ตอนมือตอนมืออีกแล้ว ตอนมืออีกแล้วน้องโดอ่ะ
น้องโอตกใจปลาเลยครับ
อ่ะดูพี่โด
เอ้ยมันนู่นน่ะ
ครับป่าอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พ่อ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อุ้ยปลาทองปลาทอง
เออ
ปลาทองเสร็จแล้วก็จะมีปลาดุกมา
Skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two. Off to Texas two by two. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo,
นี่ไม่มีกระเด็นเลยเฮ้ย
โอ้โห ถ้าดูบนนี้เห็นชัดมากเลยนะครับเนี่ย
มามามาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย
ปลาเยอะมากเลยเนาะ
ก็จะมีปลาดุกมาด้วย
เวลามาเล่นน้ำนี้ต้องอยู่ใกล้ผู้ปกครองนะครับ อย่ามาคน อย่ามาโดยลำพังนะครับ
มานี่มา
ต้องมีผู้ปกครองมีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ใกล้ๆนะครับ เพราะอันตรายเวลาอยู่ใกล้น้ำเด็กๆกับน้ำอยู่ในน้ำอันตรายนะครับ
ดูน้องโอตื่นเต้นจังเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยนี่ไงแม่แต่หนูจะระวังปลาดุกเด้อปลาดุกปลาดุกระวังปลาดุกเด้อ
บ๊ายบาย ไป
อ่าไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
หนูอยากกินไอติมอ่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เฮ้ยนั่นไงตัวใหญ่ด้วย.